สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะวันนี้มาพบกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางอีกสัก มือหนึ่งนะคะพี่น้องวันนี้มาพอกัน วันนี้อยู่เทิงหม่องสถานีรถไฟจ้ะพี่น้องวันนี้เพราะว่ากับบ่ค่อยคึกคักปานใดเนาะเพราะว่าเมื่อวานกับวันศุกร์วันเสาร์ รถไฟประท้วงอาทิตย์นี้ก็เลยเงียบเนาะ อันนี้ก็เลยเงียบ วันนี้มานั่ง ดื่มอันนั่น โค้กแน่ๆเพราะยังเราดื่มเบียร์เนาะฝรั่งกับว่าบ่ได้เนาะก็เลยมานั่งดื่มในนี้หน่อยหนึงแก้วหนึงก็เลยว่าสิไปกินข้าวพี่น้องว่าสิไปกินข้าวมานี่ ว่าสิไปกินข้าวร้านอาหารนั่นมาเลเซียนะเพราะว่าเฮาเบิ่งหลายเบิ่งไว้หลายอาทิตย์แล้วว่าสิไปกิน เลยว่ามื้อนี้ว่าสิไปลองไปกินเบิ่งว่าสิแซ่บบ่หรือเป็นจั่งใดก็คิดว่าแซ่บเนาะว่าแซ่บไผแซ่บมันเนาะ ก็สิไปลองกินเบิ่งพี่น้องอันนี้คือ หม้องสถานีรถไฟเนาะนี่ จะให้พี่น้องเบิ่ง นี่ สถานีรถไฟพี่น้อง นี่ สถานีรถไฟเพิ่นก็ออกมาจากผับนี้ว่างั้น ออกมาจากผับนี้ว่างั้น ฝรั่งเนาะเฮาก็ว่าเขาบ่ได้ว่าเขาไปกินหยังคือดื่มกะ ธรรมชาติของเพิ่น <laughs> ก็เลยว่าก็บ่ได้พี่น้องอันนี้คือสถานีรถไฟเบอร์มิงแฮมจ้าสถานีใหญ่เนาะ นี่ นี่คือตัวบริเวณเนาะเฮาสิย่างไปทางพุ่นพี่น้องนะเฮาสิย่างไปทางพุ่นของรถสีแดงๆเนาะสิย่างไปกินข้าว จังสิได้เมื่อบ้านเนาะ ถ้าพี่น้องไปนำกันปะ น้องย่างไปนำกันจ้ะ ย่างไปนำกันเนาะ ไปใหญ่ไปทางไหนบ่รู้เนี่ย ย่างก่อนเมีย มื้อนี้รถไฟโอนี่อยู่นี่ มื้อนี้รถไฟกับ สถานีรถไฟกับบ่คึกคักปานใดเพราะว่า เขาประท้วงเนาะ ว่าเขาบ่ได้เขาก็ ค่าใช้จ่ายมันสูง นี่ ไป ลงหม่องบันไดพี่น้องลงบันไดนี่ ลงบันไดนี่ไป ไปนำกันจ้ะ ไปไปนำกัน อยากไปหากินข้าวกินปลาจักหน่อยนึง เขา สิเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องสิเข้าหน้า autumn เนาะเพราะว่าเมืองนอกมันจะมีสี่ฤดูเนาะมื้อนี้ช่วงนี้ก็จะเข้าหน้า autumn แล้วเข้าหน้าดอกอันใบไม้มันเปลี่ยนสีได้พี่น้อง ใบไม้เป็นสีงามงามแล้วก็จะเป็นใบไม้ สีแดงสีชมพูสีอย่างแล้วแต่มันจะเปลี่ยนสีนะพี่น้อง งามงามเดี๋ยวเดี๋ยวจะพักหนึ่งประมาณจะ เดือนหน้าน่ะก็จะเป็นเปลี่ยนสีมืดแหละ ก็สิได้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่างาม แบบใดเนาะคนฤดูกาลเพิ่นเนาะ บ้านเฮาสิมีสามฤดูเนาะแต่บ้านนี้เป็นสี่ฤดู มีหน้าหนาวมี หน้าฝน หน้า หลายอย่าง <laughs> สี่ฤดูกาล ที่แน่ๆเดี๋ยวประมาณเดือนหน้าเดือนกว่าหิมะก็สิลงมาท่วมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าเนาะ เดี๋ยวก็สิมีหิมะมาท่วมอีกแล้ว ว่ากันไป อยู่บ้านเมืองเขาเขาก็ต้องทำใจเนาะ เพราะว่า กันย้อนว่าเขาลำบากยากจนนะพี่น้องเอ้ยต้องมาอยู่เมืองนี้ กันว่าอยู่ดีมีสุขร่ำรวยก็จังเขาก็บ่ได้มาลำบาก ทนปานนี้ดอก ว่าเขาอยากจนนะเนาะ ไปพี่น้อง ย่างไปนำ พาไปเบิ่งเรื่อยๆหมองใด ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน เขตนั่นทั้งพุ่นพี่น้องเขตมองหลังจากป้ายสีม่วงๆนี่ ทั้งพุ่นนะทั้งหน้าไปก็จะเป็นเขตเอเชียเฮาเนาะ เขตคนเอเชียโซนคนเอเชียเนาะ มีพวกอาหารเอเชียมื้อนี้ว่าจะไปกินอาหารนะ อัน อ่ามาเลเซีย ว่าสิไปร้านอาหารมาเลเซียว่าเนาะ พาพี่น้องไปนำกัน เปลี่ยนรสชาติ มาเลเซียก็สิรสชาติก็สิเผ็ดคือจังอาหารไทยเฮานี่แหละพี่น้องก็คิดว่านะ แต่ว่าก็
No.
ไป เนี่ยพี่น้องเขาเข้าโซนคนเอเชียแล้ว โอ้พ่อใหญ่จาม <laughs> พ่อใหญ่จาม เข้าโซนเอเชียแล้วจ้านี่แหละ มีทุกอย่างเลย คนเอเชียเฮา ไปกินข้าวนำกัน ว่าเขาจะมีหยังให้เขากินแซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะว่ามีหยังแน่เนาะ พี่น้องทั้งพุ่นก็จะแม่นร้านอาหาร อัน บะอันนั้น hot pot พี่น้อง hot pot เนาะจะเป็นอัน lamb แต่เป็น lamb hot pot เนาะ ทั้งพุ่นก็จะเป็นร้านเค้ก ส่วนมากคนย่างตอนนี้ก็จะเป็นคนนั่นเป็นคนเอเชียเฮาเนาะพี่น้องเนาะคนจีนคนเอเชียเฮาหลายหลายจะเป็นคนย่างหลายๆนี่ แม่นบอกคนเอเชีย พี่น้องอาหารพ่อใหญ่มาแล้วนี่พี่น้องเห็นบ่ อาหารเพิ่น ยังของข่อยบ่ทันได้มายังข่อยบ่ทันได้มา That's good.
Not.
Very good, yeah. ทั้งพุ่น ทั้งพุ่นก็สิแม่นนั่นให้พี่น้องได้เบิ่งทั้งพุ่นก็สิแม่นอันร้านค้าพี่น้องร้านค้าขายของเอเชียเฮาเนาะทั้งพุ่นจะเป็นของร้านค้าขายของเอเชียเฮา เห็นบ่ เอีกทั้งพุ่นก็จะเป็นของเอเชียเฮาคือกัน ย่างไปนั่นหน่อยนึงจะเป็นของเอเชียเฮาคือกัน เนาะพี่น้องเบิ่ง ส่วนมากจะเป็นคนเอเชียย่างหลายเพราะว่ามันเป็น area ของคนเอเชียเนาะ เห็นบ่ มีแต่คนเอเชียเฮาย่าง เต็มอยู่ <laughs> ไชน่าทาวน์เออใช่ใช่พี่น้องนี่คือไชน่าทาวน์ นะจะมีแต่คนเอเชีย เดี๋ยวถ้าถ้าอาหารข่อยมาก่อนพี่น้องว่าเป็นยังไงเนาะถ้าอาหารข่อยมาก่อนให้สิให้เบิ่งว่าเป็นยังไงพี่น้อง พี่น้องอาหารข่อยมาแล้วอันนี้พี่น้องนี่เป็ดเนาะ เป็ดเป็ดผัดผักรวมใส่เป็ด เป็ดย่างผัดเป็ดอันเป็ดย่างพี่น้องผัดเป็ดเป็ดย่างกับอันผักรวม ข้างล่างก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะเส้น นี่พี่น้องบ่ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่ามีอย่างไร เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่คืออาหารมาเลเซียเนาะ อาหารมาเลเซีย ของผู้ใหญ่น่ากินมากเลย นี่ ของผู้ใหญ่น่ากินมากแล้วก็ซิมมันจะนอนกับพี่น้องว่าแซ่บบ่ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ไปกินก่อน อิ่มแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องก็เลยย่างมาหมองนี้เนาะย่างมาสิกลับบ้าน ย่างมาฮอดบัดนี้พี่น้องนี่ ศูนย์รวมอาหารเอเชียพี่น้องมานี่ศูนย์รวมอาหารเอเชียเลยนะ นี่ ศูนย์รวมอาหารเอเชียมีทุกอย่างในนี่พี่น้องมีทุกประเทศในนี่ นี่ร้านอาหารไทยก็มีในนี่พี่น้อง นี่ Asian food นี่พี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะผู้ใด อย่ามาเบอร์มิงแฮมกะจะได้มากินอาหารไทยอยู่มื้อนี้ก็มี ศูนย์รวมทุกอย่างเลยแต่ต้องซื้อคูปอง ย่างขึ้นไปบนนั้นพี่น้องย่างขึ้นไปบนไดมันหัน ทั้งสันทั้งเทิงกับสันสองก็จะมี มันก็ขายคูปองเนาะเฮาก็ซื้อไปกันเฮากินบ่หมดเฮาก็เอามาแลกเงินคืน นี่ ร้านอาหารไทยก็มีจ้ะมีทุกร้านมีทุกประเทศมี ไชน่ามีญี่ปุ่นมีอัน ทุกประเทศนะ Asian food มื้อนี้นะ เคยเคยไปอยู่พี่น้องแซ่บแต่แล้วแต่คนมักเนาะ ผู้ใดสิมากินก็มากินได้จ้ามื้อนี้ ศูนย์รวมอาหารเอเชีย ไป ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็กลับจ้าพี่น้องไป กลับบ้านนำกัน กลับบ้าน ให้พี่น้องได้เบิ่งเขาสัญญาณกลับบ้านแล้ว ค่ำแล้วเนาะ คนก็เริ่มเงียบแล้ว คนก็เริ่มเงียบแล้วเพราะว่า เมืองนี้กันว่า ขันบ่แม่นย่านท่องเที่ยวนะพี่น้องทุ่มหนึ่งโอ้ยหกโมงหกโมงกว่าๆนี่ก็เงียบเลยเด้ ถึงสิเป็นเมืองใหญ่ขนาดใดก็เงียบนะ เพราะว่าเขาก็กลับบ้านกลับซองเพิ่น สิยุงแน่ก็สิ เบิ่งยุงแน่ก็มองตามผับตามบาร์เนาะ น้ำลงร้านอาหารร้านอาหารร้านอาหารเนาะแค่นั้นละ มันก็เงียบสิพี่น้องบ่ เริ่มเงียบเลยเด้ เริ่มเงียบแล้ว โอ้ยเสียงนก <laughs> ห้องเศร้าสะอยู่ ให้พี่น้องได้เบิ่งร้านอาหารเอเชียศูนย์นะศูนย์รวมอาหารเอเชียมื้อนี้ก็ตลาดพี่น้อง ตลาดมื้อนี้มอง ตลาดมื้อนี้สิขายพวกเนื้อพวกหยังโดยเฉพาะนะเขาจะขายในห้อง indoor นะกระจกเป็นห้องสี่เขาบ่ได้ขายทั้งนอก ตลาดนี้ก็คือตลาดขายเนื้อขาย ปลาขายไก่นะพี่น้องนี่คือตลาด มองขายเป็ดขายไก่ขายปลาเนาะมองนี้เนาะ ตลาดนี่เขาไม่ได้ขายทั้งนอก เขาบ่ให้ขายทั้งนอกนะ เพราะว่าเขาว่ามันบ่สะอาดอะเนาะเมืองนอกจะเป็นสัน ทั้งพุ่นก็จะเป็น ตลาดผักตลาดผักนี่ขายได้นะ ผักหญ้าก็ขายได้ทั้งพุ่น แต่พวกเนื้อพวกหยังให้ขายทั้งตลาดนี่ ตลาดผักทั้งพุ่นขายทั้งนอก แต่มันนี่เขา เลิกแล้วเนาะมันค่ำแล้ว ค่ำแล้วเขาก็เลิกแล้ว ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันก็ก็สิย่างกลับบ้านนี่ละ พากันย่างกลับบ้านกับพ่อใหญ่ สองคนตายาย หน่อยไปตลาดผักพี่น้องนะ ถ้าคุณไปตลาดผัก เขาก็เลิกแล้ว โอ้ มืดพี่น้อง มืดตะลึดตะเตอ คนก็ย่างกลับบ้านกับซองแล้ว พี่น้องจังใดกะขอบคุณหลายๆนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางมันนี่ผ้ายางเลาะเมืองเนาะมองไหนมองไหนกับแปลกๆนี่ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน เนาะจังใดกะคอยว่ากันนะพี่น้องเนาะโอเคจ้าสวัสดีค่ะ